ว่าความทรงจําของเกี่ยวกับเรื่องลอตเตอรี่เนี่ยมันเป็นความทรงจำที่ผมรู้จักตั้งแต่เกิดเลยนะเป็นความน่ารักที่ผมมองนะเป็นความน่ารักขอ,ของคนไทยเลยเด็กเด็กเนี้ยผมอยากได้จักรยานสักคันหรืออยากได้ของใหญ่ใหญ่อ่เงี้ยคุณแม่ก็พูดคำขำมาว่าเออเดี๋ยวรอแม่ถูกหวยก่อนหรือรอแม่ถูลอตเตอรีร่ก่อนเดี๋ยวแม่ซื้อให้มงกอฟ้าของเราขายลอตเตอรี่ออนไลน์ครับเราอะเอาลอตเตอรีร่ทั้งหมดกว่า10,000 0ใบนะครับผมเข้าระบบ ซึ่งเป็นตัวจริงทุกใบเพื่อให้คนหนึ่งคนสามารถเลือกได้กว่าแสนเลขเพราะวันนี้คุณไปไปที่ไหนคุณจะเลือกเลขได้ตามที่เขาเลือกมาแล้วอะสมมติร้านนี้เอาเลขมาพันใบคุณก็เลือกได้แค่พันใบถูกไหมฮะแต่บางครั้งคุณอาจจะไม่เจอเลขที่คุณต้องการอะคุณฝัน46หรือคุณฝัน85หรืออะไรอย่างเงี้ยวิ่งไปตามแผงหาไปแ้คุณเสียเวลาวันสองวันในการที่จะหาลอตเตอรี่งานที่หาเลขที่คุณต้องการอย่างเงี้ยนะมันหาไม่ได้แล้วแบบความฝันนะั้นมัน,มนดับฝันไปเลยนะ วันนี้คุณซื้อออนไลน์ที่อื่นแล้วคุณซื้อกับแผงเนี้ยมันมีเหตุการณ์หลายคนครับถูครับปรากฏว่าลืมใส่กระเป๋าตังค์ไว้ใส่กระเป๋าเงเกงไว้เนี่ยแหละ4ี่ห้าใบแล้วเพลินไปเข้าเครื่องซักผ้าโรตลี่พังครับแล้วเงินตรงทั้งมคุณถูกแบบสองสามแสนเงี้ยหายไปเลยนะเรากาลังทาเขาเรียกทาสํานักงานของเราตั้งอยู่ที่ราชพฤกษ์นะฮะสานักงานตรงเนี้ยหนึ่งคือคุณสามารถมารับเลขเลขที่สานักงานเลยถ้าถูกหรือคุณจะสะดวกกว่านั้นคือคุณจะให้เราโอนเงินรางวัลให้คุณก็ได้ แล้วไอ้ตัวไอ้ลอตเตอรี่อ่ะเราการันตีเลยว่าจะปลอดภัยนะเพราะว่าเรามีการันตีใจ่ายให้คุณ2เท่าถ้าเกิดลอตเตอรี่พังหรือเสียหายทำไมเราถึงกล้าการันตีขนาดนี้เพราะว่าเรามั่นใจจริงๆว่าคลังของเราเนี่ยค่อนข้างเซฟแล้วคนของเราดูแลอย่างดีคุณสมมุติคุณถูกลอตเตอรี่ใช่ไหมคุณต้องไปขึ้นเงินที่กองสลากเนี่ยคุณเสียเวลาจองคิวเท่าไหร่คุณเสียเวลาหลายวันนะไม่ใช่แบบวันเดียวจบนะมันมันไม่ใช่ไงไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะที่จะซื้อมังกรฟ้าได้เนี่ยมันคือมันทั่วโลก วันนี้คนไทยที่อยู่อเมริกาหรือคนไทยที่อยู่อังกฤษหรือคนไทยที่อยู่ต่างประเทศน่ะเขาอยากลุ้นน่ะเอาความสุขเล็กๆของเขาเนี่ยมาสานต่อให้เป็นจริงวันนี้เราเป็นทางเลือกนะครับผมที่ปลอดภัยทั้งคนขายและคนซื้อแล้วก็สบายใจด้วยทั้งคนขายและคนซื้อเช่นเดียวกันคือวันนี้เราอยากให้ทุกคนทุกคนเอาความสุขเล็กๆนียขยายออกไปคือวันนี้เราไม่ได้อยากมองให้มันง่ายอย่างเดียวแต่ผมคิดว่าสิ่งที่สําคัญที่สุดวันนี้นอกจากรายได้ที่คุณจะขายแล้วอ่ะคุณได้เวลา คุณได้เวลาของคุณกลับคืนมาคุณได้เวลาไปอยู่กับลูกคุณได้เวลาพาครอบครัวไปเที่ยวแม้คุณไปเที่ยวคุณก็ยังทํางานได้คุณก็ยังขายลอตเตอรี่ได้คุณได้ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้นตอนนี้ผมคิดว่าเวลาเนี่ยมันเงินมันซื้อไม่ได้ทุกวันที่หนึ่งีหกเนี่ยผมจะต้องนั่งอยู่หน้าทีวีแล้วไม่ใช่ลุ้นของตัวเองนะลุ้นของทุกคนว่าเฮ้ยใครจะถูกเราทําธุรกิจอย่างเงี้ยเราไม่ใช่ว่าเราเอาเงินก้อนเนี้ยเข้าตัวเรานะเราหักหนึ่งบาททุกๆใบที่เราขาย อย่างสมมติเรามีขายได้ส0 0 0สนใบเนี่ยทุกทุกหบาทเราเข้าไปช่วยเราเอาเข้าไปช่วยเด็กยากไร้ช่วยคนพิการช่วยสัตว์ป่าที่ที่เราโปรโมทเสริมว่ามังกรฟ้ายิ่งซื้อยิ่งให้เพราะเราคิดว่าการเป็นผู้ให้อะเราอยากให้คุณเป็นผู้ให้ด้วยสมบูรณ์แบบคุณมีความสุขคุณมีความสนุกคุณมีสนุกที่ได้ลุ้นเลขหรือสนุกที่บอกให้รอลุ้นลางวันหรือสนุกที่ได้ตามหาเลขหรือสนุกที่ได้คุยหรือได้มีปฏิสัมพันธ์กับ อยู่ในกลุ่มคุณว่าเอ้ยวันนี้ฉันได้เลขอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ตรงเนี้ยมันเป็นเบื้องหลังองความสุขที่เราทํามาตลอดตั้งแต่เปิดตัวเลยจริงๆเราเราอยากจะสนับสนุนเรื่องคนพิมีการมากๆคุณมาขายมังกรฟ้าสิถ้าคุณสามารถเล่นออนไลน์ได้คุณเข้าใจในแพลตฟอร์มวันนี้คุณก็จะมีะไรายได้เสริมด้วยแล้วเงินตรงเนี้ยก็อยากจะไปช่วยชุมชนในทุกๆท,ที่เลยนะเพราะวันนี้เรามีทีมงานหนึ่งทีมงานเลยนะครับว่าคุณเสร์ชหาเลยว่ามันมีอะไรที่เราสามารถเข้าไปช่วยเหลือ ผู้คนและอีกได้บ้างนะฮะแล้วเราจะนําเงินส่วนนี้กระจายออกไปในทุกๆงวดเลยสามารถติดตามข้อมูลตรงนี้ในเพจมังกรฟ้าของเราได้ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันเป็นมันเป็นอุดมการณ์ของเราชาวมังกรฟ้าครับ